เนื้อหาเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์การใช้ Custom Audience กับ Lookalike Audience ใช้ยังไงไม่ให้ตัน ปัญหาที่หลายคนเจอก็คือยิงแล้วตัน ไม่รู้ใส่ความสนใจอะไร ใส่ไปแล้วใส่หมดแล้ว เปลี่ยนก็แล้ว ปรับก็แล้ว เลือกก็แล้ว แก้ไขก็แล้ว สุดท้ายมันมีอยู่แค่นี้มันตัน กลยุทธ์ในการใช้ Custom Audience กับ Lookalike ที่ผมจะสอนตอนอย่างนี้คือการันตีว่าคุณไม่มีตันแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะประยุกต์ใช้มันได้ยังไง ผมอยากให้มองว่าโฆษณา Facebook มันเป็นเหมือนมีโทรโข่งติดตัวโทรโข่งที่มันสามารถพูดที่ไหนก็ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปที่สถานที่นั้น เราตั้งค่าได้เลยว่าอยากให้ใครได้ยิน อยากให้ใครเห็น อยากให้เขาเห็นอะไร อยากเขาได้ยินอะไร เราแค่ตั้งค่าแล้วก็โฆษณามันออกไป ให้นึกว่า Custom Audience คือการหลอกหลอน โฆษณาหลอกหลอนกับกลุ่มลูกค้าเก่า ลูกค้าเดิม หรือคนที่รู้จักเราแล้ว Lookalike คือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน คือกลุ่มเป้าหมายที่เขายังไม่รู้จัก แต่มันคล้ายกับกลุ่มที่เขารู้จักเรา ระบบ Facebook จะจัดการหามาให้เราอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้มันจะใช้คู่กัน จะทำให้ไม่ตัน concept ของการใช้ Custom Audience และ Lookalike ผมอยากให้ดูอย่างนี้ ผมอยากให้ทุกคนแบ่งกลุ่มลูกค้าออกมาเป็น สาม กลุ่ม Cold Warm Hot ความหมายตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าการที่คุณจะใช้ Custom Audience หรือ Lookalike เนี่ย ถ้าคุณไม่เข้าใจ concept ตรงนี้ คุณจะยิงไม่ถูก ใช้ไม่ถูก ใช้ไม่เป็น แล้วสุดท้ายมันจะไม่สร้างยอดขายให้คุณ สิ่งที่ผมจะอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆ ตาม concept ก็คือกลุ่มลูกค้ามีทั้งหมด สาม แบบ Cold Audience คือกลุ่มเป้าหมายที่ไม่รู้จักเรา เช่น ตอนนี้ใครเพิ่งเปิดเพจใหม่แล้วเพิ่งยิงโฆษณาครั้งแรก แน่นอนคนทั้งประเทศไทยไม่รู้จักเราครับ เวลาคุณยิงโฆษณาไปเขาจะไม่รู้จักคุณ มันคือ Cold Audience Warm คือเขารู้จักเรา แต่ Warm เนี่ย Warm มันคือมีตั้งแต่รู้จักเราแบบผิวเผิน จนแบบรู้จักเราเกือบสนิท แต่ยังไม่ hot คือยังยังไม่เป็นเพื่อนสนิทหรือยังไม่ได้เป็นลูกค้า hot คือคนที่รู้จักเราดีจนถึงขั้นที่เขาเป็นลูกค้าเรา คุณมีกลุ่มเป้าหมายอะไรก็ตาม คุณจะถูก map อยู่ใน สาม audience นี้แน่นอน การทำธุรกิจออนไลน์ ผมฟันธงไว้ได้เลยว่า ใครเก็บ Cold Warm Hot เป็น ใครใช้ประสิทธิภาพ Cold Warm Hot เป็น ธุรกิจคนนั้นจะอยู่รอด